แนวทางลาวพัฒนาของปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชหวยพัฒนามื้อนี้หนึ่งพฤษภาคมนะครับปู่ฤาษีให้เด่นหนึ่งห้าสี่พี่น้องหนึ่งห้าสี่เป็นเพียงแค่แนวทางครับขอให้ทุกท่านโชคดีหมานๆครับ
กายดุจดังธานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พายาโอตปะองนาไคทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พายาพหุสัจเจ้านาคาทรงสถิตลงมาชมพู่เจ้านาโค พายาจากขวุธองนาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามพายาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าพองนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยบัดได้มาฮอดวันสวรรค์โลกโลกาเฝ้าฮัก